Ragna ที่ดูมีอายุต่อสู้กับมังกรหลายตัว เขาฆ่าพวกมันแต่ไม่พอใจกับพลังของตัวเองและปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้น จากนั้น Ragna ก็รู้สึกตัวได้ในขณะที่กำลังต่อสู้กับมังกรตัวเล็ก เขาล้มลงแต่เลโอนิก้ามาช่วยไว้ Ragna ขอบคุณเธอ แต่เธอก็บ่นว่าต้องลูบหัวเธอด้วยเป็นการขอบคุณ มังกรเป็นสัตว์โบราณที่มีสายเลือดเวทมนต์ พวกมันเป็นศัตรูธรรมชาติและเป็นนักล่าของมนุษยชาติ คุณสามารถฆ่ามังกรได้สองวิธี โดยใช้ซินเวอรีนแช่แข็งเลือดของมังกร ซึ่งเป็นออร่าที่เปล่งออกมาจากอาวุธเงิน หรือเผาร่างของมังกรด้วยแสงแดด หลังจากฆ่ามังกรแล้ว Ragna และเลโอนิก้าก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นจึงมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองโลนาเบสตาในอาณาจักร Lese เนื่องจากลีโอนิก้าเป็นอัจฉริยะและได้ฆ่ามังกรไปได้หลายตัว ผู้คนจึงจำเธอได้ง่าย เพราะเธอมีรอยแผลเป็นบนใบหน้า ทั้งสองมุ่งหน้าไปที่ Guildhall เป็นสถานที่ที่นักล่ามังกรมารับ quest เลโอนิก้าอายุเพียง สิบสอง ปี แต่เธอก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง และ Ragna รู้สึกว่าเธอจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต หลังจากรับรางวัลแล้วทั้งสองก็มุ่งหน้าไปกินข้าว แม้ว่าจะมีชายคนหนึ่งเยาะเย้ย Ragna ที่ใช้ชีวิตด้วยเศษของเลโอนิก้า แต่ Ragna และเลโอนิก้าก็สงสัยว่าเขาเป็นใคร นั่นทำให้ชายผู้นี้หงุดหงิดยิ่งขึ้น เขาแนะนำตัวเองอีกครั้งในชื่อไซชาลุก ซึ่งเป็นนักล่ามังกรที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองในเมืองรองจากเลโอนิก้า จากนั้นไซยังคงล้อเลียน Ragna โดยระบุว่าเขาเป็นเพียงสัมภาระของเลโอนิก้า เป็นแค่ตัวถ่วงของเธอเท่านั้น เลโอนิก้าโกรธและชักดาบออกมา เธอถามเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาแสวงหาด้วยดาบ เลโอนิก้าต้องการความแข็งแกร่งสูงสุด และกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงล่ามังกร เนื่องจากพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด เธอตั้งใจที่จะล่าแม้แต่เทพมังกรเพื่อพิสูจน์ว่าเธอแข็งแกร่งที่สุด จากนั้นเธอก็หันกลับมาและถามทุกคนว่ามีใครอยากมาร่วมภารกิจกับเธอไหม ทุกคนยังคงเงียบยกเว้น Ragna Ragna จะอยู่กับเลโอนิก้าให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นทำให้เลโอนิก้ามีความสุข และนี่คือสาเหตุที่เธอชอบ Ragna เมื่อรู้สึกง่วงเลโอนิก้าจึงบอก Ragna ว่าพวกเราควรจะไปกันได้แล้วหลังจากที่เลโอนิก้าหลับไป Ragna ก็ออกไปฝึก Ragna รู้ว่าเขาไม่มีพรสวรรค์และมีแนวโน้มจะถูกมังกรกินในสักวันหนึ่ง แต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเลโอนิก้าบ้าง ตัวตนในอนาคตก็ปรากฏอยู่ข้างหลัง Ragna จะไม่มีประโยชน์กับเธอและเขาจะสูญเสียเธอไป Ragna จำตัวเองไม่ได้ แต่ตัวตนในอนาคตก็แสดงให้เห็นถึงอนาคตและฉากที่เลโอนิก้าตาย Ragna รู้สึกตัวสงสัยว่านี่เป็นเพียงความฝันหรือเปล่า แต่ได้ยินตัวตนในอนาคตบอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว ต่อมา Ragna ไปซื้อเนื้อและทำอาหารให้เลโอนิก้ากิน ยุคสุริยันปีที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ Ragna และเลโอนิก้ามุ่งหน้าไปยัง Guild Hall เพื่อทำภารกิจใหม่ แต่ช่วงนี้มีมังกรน้อยลงจึงไม่มีภารกิจใหม่ Ragna บอกเลโอนิก้าว่าผมของเธอยาวแล้ว และจำเป็นต้องตัดผมทั้งสองเคยตัดผมให้กันมาก่อน Ragna ก็นึกถึงความฝันที่จะสูญเสียเลโอนิก้าไปอีกครั้ง และในตอนกลางคืน Ragna ก็ตื่นขึ้นมาหลังจากฝันแบบนั้นอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ขณะฝึกซ้อม Ragna นึกถึงตัวเองในอนาคตที่บอกว่าเขาจะสูญเสียเลโอนิก้าไป ในขณะเดียวกันไซและนักล่ามังกรคนอื่นๆกำลังคุยกันเรื่องพฤติกรรมของมังกร พวกเขาพบว่ามันแปลกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และดูเหมือนว่ามังกรจะอพยพไปทางทิศตะวันออกมุ่งหน้าสู่โดนาปิเอรู แต่ทว่าตัวมันเองก็แปลกเช่นกัน เพราะเมืองนั้นไม่เคยถูกมังกรโจมตีมานานหลายสิบปีแล้ว Ragna สงสัยว่าสิ่งที่เขาเห็นเป็นเพียงความฝันจริงๆหรือไม่ และสงสัยว่าใครคือคนที่เขาเห็น เลโอนิก้าสังเกตเห็นว่า Ragna กำลังวอกแวกจึงคิดว่าเขาน่าจะฝึกหนักกว่าปกติจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตอนพบกันครั้งแรกเลโอนิก้ารู้สึกว่า Ragna มีศักยภาพเช่นเดียวกับเธอ แม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ในการล่ามังกร แต่สัญชาตญาณของเธอที่ว่า Ragna จะแข็งแกร่งขึ้น เธอไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด หรืออะไรจะกระตุ้นให้มันเกิดขึ้น แต่เลโอนิก้าจะปกป้อง Ragna จนกว่ามันจะเกิดขึ้น Ragna หวนนึกถึงอดีตเมื่ออายุได้สามขวบพ่อแม่ถูกมังกรกิน ญาติจึงพาไปอยู่ด้วย แต่สุดท้ายญาติก็ถูกกิน จากนั้นเศรษฐีก็เอาไปเลี้ยง แต่ก็ถูกมังกรกินและก็เผาบ้าน เผาทรัพย์สินไปจนหมด ไซทำงานให้กับชายคนนั้นและกล่าวโทษ Ragna ที่เป็นตัวชิบหายดึงดูดมังกรอยู่เสมอจากนั้นเลโอนิก้าก็เอาชนะไซและถาม Ragna ว่าต้องการล่ามังกรกับเธอไหม เธอพบว่าความดึงดูดมังกรนั้นมีประโยชน์สำหรับนักล่ามังกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของ Ragna และคนอ่อนแอก็ต้องตาย คนเข้มแข็งจะคงอยู่ เนื่องจากเธอแข็งแกร่ง เธอจะไม่ตาย เมื่อเห็นความแข็งแกร่งของเธอ Ragna ก็รู้สึกว่าไม่มีทางที่เธอจะตายก่อนเขา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นักล่ามังกรได้รู้ว่าโดนาปิแอรูแตกพ่ายแล้ว เลโอนิก้ารู้สึกประหลาดใจกับข่าวนี้ เนื่องจากเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องไม่ต้องการนักล่ามังกร เธอขอให้ไซบอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเพียงแต่ได้ยินว่ามีฝูงมังกรโจมตีหลังจากพระอาทิตย์ตกดินและยังไม่ออกจากเมือง ราชอาณาจักรมีภารกิจฉุกเฉินให้ไปสังหารฝูงมังกรที่โจมตีโดนาปิแอรู จากนั้นไซก็เตรียมตัวมุ่งหน้าไปยังฝูงชน Ragna นาคซีดและบอกเลโอนิก้าว่าพวกเราควรวิ่งหนี แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบก็ได้ยินเสียงบางอย่างและเห็นว่าเมืองนั้นกำลังลุกไหม้ เมื่อเห็นเปลวไฟ Ragna ก็นึกถึงความฝันจึงบอกเลโอนิก้าให้หนีอีกครั้ง ไม่เช่นนั้นเธอจะต้องตาย แต่เธอรับรองว่าเธอจะไม่ตายและมุ่งหน้าออกไปมังกรเดินทางผ่านเมือง ในหมู่มังกรมีชายคนหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยเลือดปรากฏตัวขึ้น ชายสองคนพยายามเข้าไปช่วย แต่ชายคนนั้นก็เปลี่ยนเลือดให้เป็นดาบและสังหารชายที่เข้าไปช่วย จากนั้นมันก็ทักทายมนุษย์คนอื่นๆ พวกมนุษย์จะพินาศ Ragna เห็นชายคนนั้นและเห็นดาบแส้ของเขา ก็จำได้ว่าพวกนั้นคือคนที่ฆ่าเลโอนิก้าในความฝัน ไซมองเห็นชายคนนั้นและตระหนักว่าเขาเป็นมังกรที่เหนือกว่า และสงสัยว่าทำไมมันถึงมาที่นี่ด้วย Ragna ตัดสินใจโจมตีมังกรที่เหนือกว่า เพราะถ้าฆ่ามันได้เลโอนิก้าก็จะไม่เป็นไร แต่เมื่อ Ragna โจมตีดาบของเขาก็แตกสลาย มังกรก็ระเบิด Ragna ลงแม่น้ำเลโอนิก้าบอกไซให้ไปช่วย Ragna จากนั้นเธอก็เผชิญหน้ากับมังกรผู้เหนือกว่า โกรธที่มันทำร้าย Ragna ขณะที่ Ragna จมลงไปในแม่น้ำ Ragna ก็รู้ว่าจะต้องสูญเสียเลโอนิก้าไป จึงสาบานว่าจะฆ่ามังกรทุกตัวจนตัวสุดท้าย Ragna เริ่มฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้น เขาได้สหายใหม่ แต่ในที่สุดก็สูญเสียสหายไปในการต่อสู้ Ragna ยังคงต่อสู้ พยายามก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง Ragna กำลังมองหาหนทางที่จะตาย แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ในที่สุด Ragna ก็เผชิญหน้ากับตัวตนในอดีต และเผยให้เห็นว่าเขาคือตัวตนในอนาคต เขาบอกตัวเองในอดีตว่าน่ารังเกียจ เพราะยกย่องเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆให้เป็นฮีโร่ ถ้าเธอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ มึงควรจะต้องแข็งแกร่งที่สุด อนาคต Ragna แข็งแกร่งกว่าใครๆ และสามารถปกป้องทุกสิ่งที่เขาสูญเสียไปได้ แต่ในอนาคตนั้นไม่มีอะไรเหลือให้เขาปกป้องเลย แล้วจะแข็งแกร่งเพื่ออะไร ตัวตนในอดีตจึงขอความแข็งแกร่งจากตัวตนในอนาคต Ragna ในอนาคตตั้งใจที่จะทำเช่นนี้อยู่แล้ว จึงแทง Ragna ด้วยดาบ ไซได้นำ Ragna ขึ้นจากแม่น้ำ แต่ Ragna ยังอยู่ในความทุกข์ทรมาน ตัวตนในอนาคตเตือนเขาว่ามีราคาที่ต้องจ่าย แต่ตัวตนในอดีตกลับไม่สนใจ ตัวตนในอนาคตจะผสานอนาคตและอดีตเข้าด้วยกัน และชำระล้างพลังทั้งหมดให้กลายเป็นอดีต Ragna ขณะเดียวกันเลโอนิก้ากำลังดิ้นรนต่อสู้กับมังกรที่เหนือกว่า เธอสงสัยว่านั่นคือเทพมังกรหรือไม่ แต่นั่นทำให้มันตกใจ มันว่ามันเป็นมังกรอายุน้อย และเทียบไม่ได้กับเทพมังกรผู้ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำ ด้วยความโกรธกับคำพูดของเธอ มันจึงแนะนำตัวเองว่าชื่อกริมเวลเต้ ที่นั่งที่สิบของเลือดแห่งปีก ซึ่งเป็นมังกรที่ต่ำที่สุดในบรรดามังกรชั้นยอด กริมเวลเต้ตัดสินใจอธิบายว่าทำไมพวกมังกรถึงทำลายทั้งสองเมือง เพราะเทพมังกรชื่นชอบร้านขนมแห่งหนึ่งในโดนาปิเอรู และทรงปกป้องเมือง แต่ร้านค้าถูกปล้นและปิดกิจการไปเมื่อวันก่อน เทพมังกรเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งนี้ จึงสั่งให้พวกมังกรทำลายอาณาจักร มังกรไม่ได้จริงจังกับมนุษย์จนกระทั่งบัดนี้ และเพียงเจตจำนงของเทพมังกรเท่านั้นที่จะตัดสินชะตากรรม กริมเวลเต้เตรียมสังหารเลโอนิก้าแต่ทันใดนั้นก็รู้สึกถึงบางอย่างที่มาจากด้านหลัง ไซเห็นมังกรที่อยู่รอบตัวตายไปแล้ว Ragna หยิบชุดเกราะและมุ่งหน้าไปข้างหน้ามังกรหลายตัวโจมตีเขาแต่ Ragna ก็ฆ่าพวกมันอย่างง่ายดายเพียงแค่โบกมือ Ragna จำได้ว่าเกือบจะถูกมังกรฆ่าไปหลายครั้งแต่ก็รอดชีวิตมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่า Ragna ต่อสู้ต่อไปและสูญเสียไปมากแต่ในที่สุดเขาก็ชนะ หลังจากสิบปีผ่านไปดาบเงินก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาและเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของดาบแขนและดาบเงินกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเขาเจ็บปวดแต่ก็ยังสู้ต่อไป และหลังจากผ่านไปห้าปีเขาก็หลอมรวมเข้ากับดาบเงินจนหมดทำให้ร่างกายกลายเป็นอาวุธที่เปล่งแสงสีเงินออกมาหลังจากนั้นอีกสามปีเขาก็พัฒนาเทคนิคที่ช่วยเพิ่มสีเงินให้กับร่างกายหลังจากนั้นอีกสี่ปีเขาก็ได้เรียนรู้วิธีการควบคุมซิลเวอรีนตามใจชอบและหลังจากนั้นอีกสิบปีเขาก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของความสามารถของมนุษย์และเชี่ยวชาญเทคนิคการต่อสู้ขั้นสุดยอดจุดสูงสุดของการทำลายล้างมังกรศิลปะการต่อสู้ซิลเวอรีน จากนั้น Ragna ก็เข้าใกล้กริมเวลเต้การปรากฏตัวของเขาก็เริ่มทำให้กริมเวลเต้หยุดนิ่งความรู้สึกที่กริมเวลเต้รู้สึกจาก Ragna นั้นเหมือนกับที่เขาได้รับเมื่อเผชิญหน้ากับราชามังกรผู้ที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าให้เป็นผู้นำของสายเลือดกริมเวลเต้ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าตนกลัวมนุษย์ จากนั้นกริมเวลเต้ก็แปลงร่างเป็นรูปแบบที่แท้จริงเพื่อเผชิญหน้ากับ Ragna ด้วยพลังทั้งหมดที่มีโดยสังเกตว่าเฉพาะในรูปแบบนี้เท่านั้นที่พลังสูงสุดของเขาจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไรก็ตามก่อนที่กริมเวลเต้จะพูดจบ Ragna ก็หยุดนิ่งและทำให้เขาแตกเป็นเสียง เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง Ragna ก็มองเห็นเลโอนิก้าเขากอดเธอและร้องไห้ในขณะที่ตัวตนในอนาคตปรารถนาที่จะได้พบเธออีกครั้งเลโอนิก้าบอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่และมั่นใจว่า Ragna ทุ่มเทมาก Ragna กล่าวว่านั่นไม่เป็นความจริงเพราะเขาไม่ใช่คนที่ทุ่มเทคนที่ทุ่มเทนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว Ragna รู้เรื่องราวชีวิตตนเองในอนาคตแล้วและเขาคิดถึงเลโอนิก้ามากแค่ไหน ที่อื่นชายคนหนึ่งเผชิญหน้ากับ Ragna ในอนาคตและเห็นว่าเขาตายโดยยืนนิ่งเตือนแล้วนะว่ามีราคาที่ต้องจ่ายตัวตนในอดีตก็อยู่ได้ไม่นานเช่นกันแม้ว่าทั้งสองจะอยู่ด้วยกันมานานแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นใบหน้าของเขาโดยไม่ขมวดคิ้วชายคนนั้นเสริมว่าความหวังในการสร้างโลกที่ปราศจากมังกรนั้นขึ้นอยู่กับตัวตนในอดีตแล้ว ในวันนี้เมืองเจ็ดแห่งถูกโจมตีโดยมังกรผู้เหนือกว่าหกเมืองพ่ายแพ้รวมทั้งเมืองหลวงด้วยอย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนั่นเองผู้เก็บเกี่ยวแห่งเผ่ามังกรก็ถือกำเนิดขึ้น Ragna และเลโอนิก้าเช่าห้องที่คฤหาสน์ไซเนื่องจากโรงแรมที่พักถูกไฟไหม้ ไซสงสัยว่าพวกเขาตั้งใจจะทำอะไร และ Ragna อธิบายว่าวิธีที่ดีที่สุดคือออกจากประเทศนี้ เนื่องจากเทพมังกรทรงบัญชาให้ทำลายเมืองต่างๆ แต่ถ้าพวกเขาออกจากประเทศมังกรก็จะไม่ติดตามไป ไซไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือ Ragna เพราะเขาแสดงท่าทีแตกต่างไปจากเดิมที่รู้จักค่อนข้างมาก เขาต้องการให้ Ragna บอกว่าเขาเป็นใคร แต่ Ragna ก็เผลอหลับไป เลโอนิก้ามั่นใจว่าพลังของ Ragna เป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน Ragna เรียกชื่อเธอขณะหลับ เธอรับรองกับเขาว่าเธอยังอยู่ที่นั่น แต่สงสัยว่าเขายังต้องการเธออยู่หรือไม่ ทันใดนั้นเลโอนิก้าและไซก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เมื่อออกมาก็เห็นว่าป่ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในเมือง แล้วตอนนี้ก็จบลง